พึงสำรวมจิตใจ ไว้ที่ร่างกายเสมอเสมอ ขณะที่เรานั่งบัลลังก์สมาธิ จงภาคภูมิใจ ที่เราได้นั่งบัลลังก์สมาธินั้น จงภาคภูมิใจ ที่เราได้ เพียรหมั่นประกอบความดี ในการเดินจงกรมนั่งบัลลังก์สมาธินั้น การที่เรารู้จัก สำรวมจิต นั้นเป็นการดี อย่างยิ่ง การสำรวมจิต ตลอดกาลเวลาทุกเมื่อ ขณะเรานั่งบัลลังก์สมาธิ หรือเดินจงกรมก็ตาม นั่นเป็นสิ่ง ที่ผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลายอย่างเรา จะพึงคำนึงถึง และ สำรวมจิตเป็นอย่างยิ่ง หากเรามีการสำรวมจิต ได้อย่างดีอย่างยิ่งแล้ว สมาธิความสงบเยือกเย็นใจ ก็จะบังเกิดขึ้น ไม่ต้องสงสัย ขอให้เรารู้จัก สำรวมจิต สำรวมสติสัมปชัญญะ ไว้ในร่างกายตลอดเวลานั้น สำรวมจิต ไว้ในร่างกายตลอดเวลาทุกเมื่อ ความหมายของคำว่า สำรวมจิต ประโยคนี้ เราต้องซาบซึ้ง ถึงใจให้ได้ เราจะซาบซึ้งถึงใจ ในประโยคนี้ได้นั้น ก็เกิดจากการที่เรารู้จักกำหนดจิตสำรวมจิต ให้เป็นไปในร่างกายนั่นแหละ เช่นเดินจงกรม เราก็รับรู้ไว้ที่การเดิน รับรู้ไว้ที่ฝ่าเท้าประการหนึ่ง ขณะที่เรารับรู้ไว้ที่ฝ่าเท้านั้น ขณะเดียวกันนั้น เราก็ รู้จัก แผ่ความรู้สึกตัวทั่วพร้อม แผ่ความรู้สึกตัวทั่วร่างกายไว้ พร้อมกันไป ขณะที่เรารับรู้ที่ฝ่าเท้าสัมผัสพื้นนั้น ก็แผ่ความรู้สึกตัวทั่วร่างไว้ เสมอเสมอ และ ประเด็นสำคัญ คือเป็นไปเพื่อ สละ ปล่อยวาง ความคิดนึกฝันต่างๆทั้งปวงออกจากดวงใจเสมอเสมอนั่นแหละ เมื่อเรา รู้จัก ดำรงจิตใจ ให้อยู่ในปฏิปทาเช่นนั้น เราก็ พึงหวังความสงบเยือกเย็น ทางจิตวิญญาณจิตใจของเรานั้นได้ โอกาสที่ดีงามมีเสมอ หากเรารู้จักขวนขวายและบำเพ็ญ เดินจงกรมก็เดิน ครึ่งชั่วโมง1 ชั่วโมง จึงค่อยนั่งบัลลังก์สมาธิ แต่ถ้าหากว่าบางคน ชอบนั่งหลับไหลเป็นอาจิน ก็ควรที่จะเดินเยอะๆเดินให้มาก การเดินจงกรมเยอะๆนั้น เราก็จะได้เจริญสติให้ตั้งมั่น สัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่กับร่างกายให้ตั้งมั่นตลอดเวลา เดินแล้วก็จิตใจมันตื่น สติมันก็ตั้งมั่น ความรู้ตัวทั่วพร้อมมันก็ตั้งมั่น การเจริญสติปัญญา พิจารณาสภาวะธาตุขันธ์ พิจารณาสภาวะอารมณ์ ต่างๆพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวตน ก็จะ เห็นความชัดเจนได้ คือการเดินจงกรมนั้น การพัฒนาทางสติปัญญานั้นจะคมเฉียบ สติปัญญาจะ พิจารณาได้ชัดเจนมาก เพราะว่า เราไม่ได้มัวหลับไหล เวลาเราพิจารณาสิ่งใดก็จะเกิดความชัดเจนได้ง่าย ได้รวดเร็ว อานิสงส์ของการเดินจงกรมเนี่ย เดินจงกรมเจริญสติเจริญสัมปชัญญะ เพื่อให้เกิดสมาธิก็ได้การเดินจงกรม เพื่อเจริญสติปัญญาพิจารณาธาตุพิจารณาขันธ์ก็ได้ เดินจงกรมพิจารณากายก็ได้ เดินจงกรมพิจารณาเวทนาความสุขความทุกข์ในกายในใจก็ได้ แต่ถ้าหากว่าความสุขความทุกข์ในกายในใจไม่เกิดขึ้น เราก็จะพิจารณา สังขารความคิดนึกปรุงแต่งต่างๆนั้นก็ได้ เดินเจริญสติปัญญา กำหนดรู้พิจารณากายบ้างความคิดนึกปรุงแต่งบ้าง เมื่อเรากำหนดรู้พิจารณาไปแล้ว พอสมควรเราก็ รู้จัก กลับมาทรงสติสัมปชัญญะ แนบรู้ตัวทั่วพร้อม ไว้ที่ร่างกายตลอดกาลเวลาให้ได้ นี่แหละ สิ่งสำคัญมั่นหมาย เราต้องรู้จักปลุกเร้าจิตใจของเรา ให้เบิกบานใจพอใจ ในการบำเพ็ญปฏิบัติของเราเช่นนั้นแหละ ใจของเรา ดวงใจดวงนี้ของเรา ถึงจะไม่อับเฉาว้าเหวและเงียบเหงานั้นได้ แต่เราจะอบอุ่นอยู่ภายในจิตใจของเราดวงนั้น จิตใจของเราก็จะได้ที่พึ่งอันประเสริฐ ซึ่งได้ยากแสนยาก คือใจของเรา จะรู้จักพึ่งตนของตน ซึ่งปราศจากความคิดดีชั่วอย่างสิ้นเชิงนั้น ซึ่งปราศจากอารมณ์กิเลสอย่างสิ้นเชิงนั้นใจดวงนั้นจะพึ่งตนของตนได้ อย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ได้ ในการข้างหน้า เมื่อธรรมะเหล่านี้มีกำลังแก่กล้ามีพลังเพียงพอแล้ว ก็จะทำให้ใจของเราบริสุทธิ์หลุดพ้น ใจดวงนั้นจะพึ่งตนของตนได้ อย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ไม่ต้องสงสัย ฉะนั้น เราจะต้องสนใจขวนขวาย บำเพ็ญ ตัวธรรมะที่เป็นตัวสติตัวสัมปชัญญะ ตัวสติปัญญา ที่กำหนดรู้พิจารณากาย กำหนดรู้พิจารณา เวทนาจิตธรรมนั้น กำหนดรู้พิจารณาความทุกข์ใจเหตุให้เกิดทุกข์ใจ ร่างกายขันธ์ห้าความทุกข์ใจเหตุให้เกิดทุกข์ใจ ก็เป็นอารมณ์ของสติปัญญา ได้ทั้งนั้นแหละ ตรงกันข้ามมันก็เป็นอารมณ์ของกิเลสมารได้ทั้งนั้นแหละ ฉะนั้นแล้ว เราเป็นผู้ได้ยินได้ฟังธรรมะ เราก็พึงตั้งใจขวนขวายบำเพ็ญ โอกาสของผู้กล้ามาถึงแล้ว เมื่อเราได้เดินจงกรมนั่งสมาธิ เราก็จงพอใจภาคภูมิใจของเรา เมื่อเราได้นั่งบัลลังก์สมาธิ เราก็จงภาคภูมิใจ จงภาคภูมิใจเถิด แต่ต้องนั่งไม่หลับ ต้องไม่หลับไหล ความภาคภูมิใจที่แท้จริงเนี่ย มันก็จะพอใจในการหมั่นประกอบความเพียร ทำจิตให้ยิ่งทำสติปัญญาให้ยิ่ง การหมั่นประกอบความเพียรทำจิตให้ยิ่งนั้น นั่นก็คือทำสติสัมปชัญญะให้ยิ่ง ทำความสงบจิตสมาธิให้ยิ่ง ทำสติปัญญา กำหนดรู้พิจารณาธาตุพิจารณาขันธ์ ให้ยิ่ง แล้วจิต ดั้งเดิมแท้จริงของเรา ก็จะหลุดพ้น ไปจากธาตุจากขันธ์จากกิเลสมาร จากความคิดฝันอันเพ้อเจ้อทั้งปวงในใจของเรานั้นได้ จิตใจของเราก็จะรู้ถึง ความเป็นพุทธะอันเกษม และไม่มีพุทธะอื่นใดยิ่งไปกว่านั้นอีกแล้ว เราจะหายสงสัย และพุทธะในใจของเรา เมื่อมันเป็นอิสรภาพ มันก็จะละกิเลสสังโยชน์สามได้ ละกิเลส กามราคะปฏิฆะให้เบาบางลงได้อ่อนกำลังลงได้ ละกิเลสสังโยชน์ห้าประการให้เบาบางลงได้ การขวนขวายบำเพ็ญไขว่คว้า บำเพ็ญให้ชำนาญ นั่นเป็นหน้าที่ของเรา เราจะเกียจค้านไม่ได้ เราจะเกียจค้านไม่ได้ ฉะนั้นเมื่อเรามีโอกาสบำเพ็ญแล้ว เราก็จง ภาคภูมิใจ เดินจงกรม ก็เดินอย่างองอาจกล้าหาญ ทุกครั้งที่ได้เดินจงกรม ประกอบไปด้วยสติสัมปชัญญะ รับรู้ไว้ที่กายเคลื่อนไหวไปมา ให้ชัดเจนเสมอ สละปล่อยวางความคิดนึกปรุงแต่งออกไปเสมอเสมอ รับรู้กายเคลื่อนไหวเป็นอารมณ์ รับรู้กายเคลื่อนไหวไปมาเป็นอารมณ์นั่นแหละ เมื่อเราเจริญจิตเจริญสติ รับรู้กายเป็นอารมณ์ได้ รับรู้กายเป็นอารมณ์ เมื่อเราเข้าใจรับรู้กายเป็นอารมณ์ได้ ใจมันก็สงบ อย่าไปคิดนึกปรุงแต่งเอาสิ่งภายนอกมาเป็นอารมณ์ ใจของเราความคิดของเรานั่นแหละ มันมักจะไปเอาเรื่องอดีตที่ผ่านมาแล้วนั้นเอามาเป็นอารมณ์คุ้นคิดอยู่ ทำให้เกิดกิเลสราคะโทสะโมหะความลุ่มหลงไม่เลิกลานั่นแหละ บางทีมันก็จะไปเอาเรื่องอดีตบ้างเรื่องอนาคตบ้าง หรือว่าเรื่อง สิ่งต่างๆที่อยู่นอกกายนอกใจของเรานั้น มันก็ไปเอาสิ่งเหล่านั้นแหละมาคิดนึกปรุงแต่ง มาเป็นอารมณ์ของจิต ผลสุดท้ายมันก็เป็นอารมณ์ของกิเลสตัณหาราคะโทสะโมหะความลุ่มหลงในใจนั่นแหละ ฉะนั้น ท่านถึงได้สอนให้เรา พระธรรม ครูบาอาจารย์ผู้ประเสริฐทั้งหลายเนี่ย ท่านถึงได้สอนให้เราเจริญกรรมฐาน เอากรรมฐานมาเป็นอารมณ์เอากายมาเป็นอารมณ์ของสติของจิต จิตมันก็สงบ เอากายเคลื่อนไหวยืนเดินนั่งนอนทั้งวันนั่นแหละเอามาเป็นอารมณ์ของสติของจิตจิตมันก็สงบ เอาสิ่งที่ใกล้ตัวนั่นแหละ เอาสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวของเรานั่นแหละ คือร่างกายเคลื่อนไหวยืนเดินนั่งนอนทั้งวันนั่นแหละ เอากายนั่นแหละมาเป็นอารมณ์ของจิต เมื่อเราเอาร่างกายมาเป็นอารมณ์ของจิตได้เช่นนั้น จิตมันก็สงบ จิตมันก็สงบจนได้ จิตมันก็สงบเยือกเย็นสันติภาพ แยกตัวเอง แยกตัวเอง เป็นอิสระจากกายได้จากความคิดได้ เป็นจิตที่เป็นสมาธิ เป็นพุทธะดั้งเดิมแท้แห่งตนล้วนๆปราศจากรูปร่างกายและความคิด เราเจริญจิตให้ถึงภาวะไร้รูปไร้นามเสมอนั่นแหละ จิตดวงนั้นแหละ จะก่อให้เกิดสติปัญญาญาณ มันจะรู้ยิ่งเห็นจริงในตนเอง ในสภาวะดั้งเดิมแท้แห่งตนและมันจะรู้ยิ่งเห็นจริงในธาตุในขันธ์ในร่างกายในความคิดทั้งหมด และต่อไปมันก็จะเป็นไปเพื่อสละปล่อยวางสละคืนส่งคืนนั่นเอง ส่งคืนให้กับธรรมชาติแห่งธาตุดินน้ำไฟลม ส่งคืนให้กับธรรมชาติของไตรลักษณ์ของความเกิดดับสลายไป เราก็จะรู้จักกันได้ เราต้องเสริมสร้าง อินทรีย์บารมีธรรมของเราให้แก่กล้าขึ้นมาให้ได้ อินทรีย์ธรรม อินทรีย์คือศรัทธา อินทรีย์คือความเพียรพยายาม อินทรีย์คือสติคือสมาธิคือปัญญา นี่แหละอินทรีย์ห้าประการพละห้าประการ เมื่ออินทรีย์เราแก่กล้าก็เรียกว่าบารมีเราแก่กล้านั่นแหละ และอินทรีย์ที่แก่กล้าที่ถูกต้องนั้นต้องเป็นไปเพื่อปล่อยวางขันธ์ห้าปล่อยวางธาตุปล่อยวางขันธ์ปล่อยวางความคิดทั้งปวงให้ขาดสะบั้นไปจากดวงใจนั่นแหละ อินทรีย์ที่แก่กล้านั้นบารมีที่แก่กล้านั้นต้องเป็นไปเพื่อดับนิวรณธรรมทั้งห้าประการนั้น ต้องเป็นไปเพื่อดับความง่วงเหงาหอนอนในสมองนั้นขับไล่ปีศาจแห่งความง่วง ออกจากสมองได้ ในทุกๆครั้งที่มันเกิดขึ้นนั่นแหละเราสามารถกำหนดจิตขับไล่มันออกไปได้เลย ขับไล่ ออกไปจากสมอง ให้ได้เท่าทันท่วงทีเลย เราต้องทำให้ได้เช่นนั้น หาอินทรีย์บารมีแก่กล้าแล้ว ก็จะทำได้เช่นนั้นแหละ โอกาสนาทีทอง โอกาสอันเลิศล้ำของเรามาถึงแล้ว เราควรที่จะตั้งใจขวนขวายบำเพ็ญของเรา เราจะบำเพ็ญส่วนรวมหลายๆคนก็ตามบำเพ็ญส่วนตัวก็ตาม บำเพ็ญ ในหมู่ผู้คนมากก็ตาม ความพอใจเนี่ยสำคัญอย่างยิ่ง หรือจะบำเพ็ญ อยู่ตามลำพังของเราก็ตาม ความพอใจเท่านั้นแหละเราทำได้หมดนั่นแหละ ปลูกความพอใจให้เกิดขึ้น นั่นแหละเป็นสิ่งสำคัญ สำรวมจิตสำรวมจิตสำรวมจิต อย่าลืม สำรวมสติให้อยู่ในกายเวทนาจิตธรรมของเรานั้นสำรวมสติ ให้อยู่ที่กายเป็นต้น สำรวมสติสัมปชัญญะ ให้แนบรู้ไว้กับร่างกายตลอดกาลเวลานั้นเป็นต้น อย่าส่งจิตออกไป วิ่งโลดแล่นไปตามก้นตามดากความคิดนั้นเลย หากเรามัวส่งจิตส่งใจ วิ่งไปตามก้นตามดากความคิดเช่นนั้น และเมื่อไหร่จิตของเราจะสงบได้ล่ะ มันก็ไม่มีวันที่จะสงบได้หรอก ให้ตั้งหลักอยู่ตรงที่ว่าสำรวมจิต ให้เข้าใจความหมายของคำว่าสำรวมจิตให้ลึกซึ้ง สำรวมสติสัมปชัญญะ รับรู้กายนั่งรับรู้กายเดินจงกรมรับรู้กายนั่งสมาธิ แนบรู้ไว้ที่กายตลอดเวลานั้นสละความคิดออกไปตลอดเวลา รับรู้กายนั่งรับรู้กายเดินจงกรมเป็นอารมณ์ตลอดเวลานั้น ถ้านั่งก็รับรู้กายนั่งพร้อมลมหายใจเข้าออกเป็นอารมณ์ ถ้าเดินจงกรมก็รับรู้กาย รับรู้กายเดินรับรู้กายยืนพร้อมลมหายใจเข้าออก รับรู้กายเดินกายยืนเป็นอารมณ์พร้อมลมหายใจเข้าออกเป็นอารมณ์ รับรู้กาย เดินกายยืนกายนั่ง รับรู้ลมหายใจเข้าออกพร้อมกัน พร้อมกัน สำรวมจิต ให้อยู่ในภาวะสติสัมปชัญญะเป็นอย่างยิ่ง จิตของเราก็จะ เป็นไปเพื่อความสงบร่มเย็น เป็นไปเพื่อรู้แจ้งเห็นจริง แล้วจิตของเราก็จะได้ที่พึ่ง อันประเสริฐ ซึ่งได้แสนยาก ดังพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านบอกไว้ว่าการ ได้ตนคือใจ นั้น ได้แสนยากมาก แต่การหลงไปตามกิเลสและความคิดนั้นง่ายมาก แต่การที่บำเพ็ญเพียรแล้วเราก็ได้จิตใจดั้งเดิมแท้แห่งตนกลับคืนมาได้ กลับคืนมาจากความหลงจากกิเลสอาสวะนั้น มาเป็นไทยแก่ตน มาเป็นอัตตาหิอัตโนนาโถ มาเป็นอัตตาหิอัตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน หมายถึงตน ที่ไม่ใช่ความคิดดีและชั่วอย่างเด็ดขาดสิ้นเชิงนั่นแหละ ตนตรงนั้นแหละคืออัตตาหิอัตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งอันสูงสุดก็อยู่ตรงนั้นแหละ เมื่อเราบำเพ็ญได้อย่างนั้น จิตใจของเราก็มันก็จะเลิกพึ่งอารมณ์เลิกพึ่งกิเลสเลิกพึ่งความคิดนึกปรุงแต่งต่างๆในใจนั้นได้ ต่อจากนี้ก็ให้เราตั้งสติสัมปชัญญะตั้งจิต สำรวมจิต กำหนดภาวนา ตามลำพังไปเลย ให้ตั้งใจกำหนดภาวนาไปอย่างนั้น และอานิสงส์ผลบุญก็จะเกิดมากมาย ตั้งใจกำหนดภาวนาไป